น่ากินครับพี่น้องกินข้าวกินข้าว ตำบักหุ่งเหิมบัดนี้ ผักกับผม ยอดผักกาดติ้ว บักหุ่งเหิมเข้ากันบ่ บ่ได้ทอดปลาพี่น้อง ปลาก็มี เอาง่ายๆสิแหละผมกินง่ายๆเด้อตำบักหุ่งเหิมบ่ ใส่กับยอดผักติ้วเข้ากันบ่ ยอดผักติ้วอ่อน ตำหุ่งเหิม สีสันจัดจ้าน ข้าวเหนียวฮ้อนๆบาดเข้ากันเลยพี่น้อง อุ่นข้าวใหม่ๆ เห็นบ่ พี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับผมตำบักหุ่งเหิม ยอดผักติ้ว ผมซุปไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ให้ลงพี่น้องเบิ่งอยู่ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ เดี๋ยวพี่น้องจั่งถ่าชิมนำกัน ตำบักหุ่งเหิมก็สุดยอดแล้วนะพี่น้องเนาะ ตำมะละกอห่ามๆ ภาษาไทยเด้ ห่ามๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า มาผักติ้ว เอาผักติ้วอ่อน มาพี่น้องมา ข้าวด้วยกันครับผม แซ่บๆ ตำหุ่งเหิม